มาพี่น้องครับ พามายามมองครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บักใหญ่เลยพี่น้องบาดนี้ ปลดจังได๋ล่ะบาดนี้ เอาเลยครับบาดนี้ มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย มาทานครับ มาทาน มายามมองใหญ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศฟ้าเหลี่ยม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทั้งพุ่นครับพุ่น โอ้ย มืดตึ๊บครับข้างนอก แต่ว่าเดี๋ยวปลดปลากันครับ
ไฟใส่ตู้กับไฟใส่น้ำ
บรรยากาศครับ บรรยากาศ กำลังปลดปลาอยู่ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 3 โลเลยครับ 3 โลน่าจะได้อยู่เนาะพี่น้อง
16 เซน
มอง 16 เซนเนาะครับเนาะ มาแล้วครับ นี่ ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ตอนนี้มองยุ่งเหยิงแล้วครับ
กำลังเคลียร์ กำลังเคลียร์
กำลังเคลียร์มอง ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำมูลเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำบ่ไหลปานใดครับ น้ำบ่ทันไหลปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำมูล ปีนี้ก็ถือว่าอาจสิบ่รุนแรงปานใดครับ
อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
อ่ะ มาเลยครับ
ตัวที่สอง
บักสองครับ บักสองครับ ลุ้นไปนะก่อนครับ ลุ้นไปนะก่อน ขึ้นมาแล้วครับ
เอาแล้ว
เนี่ยครับ ตัวที่สองครับ โอ้ย ปลานิลใหญ่ครับปลานี่
ปลาตายปะ
ตายเลยปลานี่ ตัวบักใหญ่ครับ ปลานิลครับ
ตัวที่สามอีกครับ ตัวที่สามครับ
เอาอีกแล้วครับ โอ้ สามตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ
สาม โอ้ย ตายบ่
ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นพี่น้อง แม่น้ำเฮาบ่ทันไหลครับตอนนี้ น้ำนิ่งอยู่ครับ
เพราะว่าน้ำนิ่งน้ำไม่สะ
เออ <laughs> น้ำนิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวปลดปลากันครับ มันๆ พี่น้อง มันๆ มื้อนี้มันอยู่ครับ มันอยู่
หาปลาไปบุญวัด 90
เออ หาปลาเอาไปบุญเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดบุญ
สังฆทาน
บุญสังฆทาน บ้านเฮา บุญสังฆทานวัด 90 เนาะครับเนาะ
เออ ตำบลโนนสังเฮานี่ละ
ของตำบลโนนสัง วันที่เท่าใดก็บุญวันที่เท่าใด
ที่ 1 ครับ
วันที่ 1 สิ้นเดือนพอดีเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ 1 ตุลา
ที่ 1 ตุลา โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ น่าจะประมาณ 3-4 โลได้
มอง 16 เซน
เออ ตาข่ายใส่นี่ก็ 16 เซนนะครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง หมานอยู่
ถือขมองหน่อยนี่ละ
มันหันสิปลดยากนี่เด้อพี่น้อง นี่ครับ มันกำลังปลดอยู่ครับ ลุ้นซอยกันครับว่าสิปลดแล้วง่ายบ่
โอ้ย
<laughs> เรียบร้อยออกมาแล้วครับ นี่ไซส์โตๆ นะครับเนาะ
โอ้ย ถือปัดกู
ไซส์โตๆ มาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาอีหยังก่อนนี่
ปลานิล
ปลา นี่ปลาอีสกบ่นี่ หรือปลา
อีสก
นี่ปลาอีสกเนาะครับเนาะ
นี่ปลานิล
ตัวนี้ปลานิลเนาะครับ ปลานิลใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะ 2 โลนิดๆ เนาะครับเนาะ ใส่นี่ 2 โลนิดๆ 2 กิโล ใส่นี่ 2 กิโลครับ นี่ครับ โอ้ ดิ้นนะครับ ดิ้นนะครับ 2 กิโลนิดๆ เนาะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวครับ ใส่ได้ครับ ใส่กำลังสวยงามเลยครับนี่ สวยงามมาก อุ้ย ดิ้นแฮงครับ ดิ้นแฮง นะครับ ตัวหนึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะ 2 โลกว่าครับ ปลานิล 2 โล เกือบ 3 โล ตัวนี้อยู่วาง 4 โลครับ ตัวนี้ 5 โลครับนี่ ปลาบึก 5 กิโล อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อครับพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันครับ วิดีโอผมคือสิยาวแท้เนาะบาดนี้
ปิดไปสักคน